Highlight of the Month Documentary ประจำเดือนมิถุนายน ทุกวันจันทร์2ทุ่มตรง พบกับสารคดีชุด Bear in Mind เจาะลึกถึงวิถีชีวิต ความดุร้าย และเรียนรู้ถึงอันตราย พร้อมวิธีการรับมือกับเจ้าหมีตัวยักษ์จากทั่วทุกมุมโลก ทาง NAT Geo Wild HD วันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน ตามติดชีวิตความเป็นอยู่ของหมีสลอธที่ยังไม่เคยได้เห็นที่ไหนมาก่อน ใน Sloth Bears วันจันทร์ที่ 17 มิถุนายน พบกับการปรับตัวของหมีขาวนักล่าแห่งอาร์กติก เพื่อต่อสู้กับสภาวะโลกร้อน เมื่อน้ำแข็งขั้วโลกลดลง สวนทางกับความหิวโหยที่ยาวนานขึ้น พวกมันจะยังสามารถรักษาเผ่าพันธุ์เอาไว้ได้หรือไม่ ใน Ice Bear วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายน ร่วมให้กำลังใจสองแพนด้าที่ต้องย้ายจากจีนแผ่นดินใหญ่ สู่บ้านหลังใหม่ที่สิงคโปร์ริเวอร์ซาฟารี ใน Giant Panda Moving House ที่สุดของสารคดีชุด Bear in Mind ออกอากาศครั้งแรกทุกวันจันทร์2ทุ่มตรง ทาง NAT Geo Wild HD ช่อง 377 ทุกวันอังคาร2ทุ่มตรง พบกับสารคดีชุด The Croc Catchers ติดตามเบื้องหลังการเข้าจับจระเข้สุดโหด โดยเจ้าหน้าที่มืออาชีพจากออสเตรเลีย วันอังคารที่ 11 มิถุนายน พบกับภารกิจปกป้องน่านน้ำตอนเหนือ จากเหล่าจระเข้น้ำเค็ม เพื่อไม่ให้เข้ามาก่อกวนในเขตที่อยู่อาศัยของผู้คน ใน Going Rogue วันอังคารที่ 18 มิถุนายน ร่วมรุ้นไปกับทอมมี่และโจอี้ในแผนปฏิบัติการล่าจระเข้ยักษ์ พร้อมจัดการจระเข้เกเรที่บุกรุกเข้ามาในแม่น้ำของย่านชุมชน ใน Crocs in the City วันอังคารที่ 25 มิถุนายน ร่วมก่อติดปฏิบัติการสายฟ้าแลบ เพื่อป้องกันนักท่องเที่ยวจากจระเข้ยักษ์ที่เข้ามาก่อกวนบริเวณหาดดาวิน ใน Surf Monster รับชมไปกับเรากับสารคดีชุด The Croc Catchers ได้ทุกวันอังคาร 2 ทุ่มตรง ทาง NAT Geo Wild HD ช่อง 377 ติดตามการอพยพของโขลงช้างกลับสู่แองโกลา หลังสงครามสิ้นสุดลง บนเส้นทางสุดอันตรายที่เต็มไปด้วยกับระเบิด ร่วมค้นหาเส้นทางเพื่อจะพาสัตว์และคนกลับบ้านเกิดอย่างปลอดภัย ใน Dangerous Trails วันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน เวลา 2 ทุ่มตรง ทาง The Africa Channel ช่อง 395 ยกขบวนสาระและความบันเทิงสมบูรณ์แบบส่งตรงถึงบ้านคุณ ตลอดทั้งเดือนมิถุนายน TOT IPTV More than just TV.